สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ มื้อนี้แหม่มพาโชคก็อยู่ที่บ้านน้องหนูดีคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง FC ค่ะ นี่ก็เป็นที่อยู่พิกัดบ้านน้องหนูดีเด้อค่ะพี่น้อง FC ค่ะบ้านใหม่สามัคคีตำบลท่าสะอาดอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬค่ะ บ้านเลขที่ 163/8 ค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ค่ะสำหรับ FC ท่านใดที่จะเดินทางมาบ้านน้องเพิ่นก็แคปหน้าจอที่อยู่ไว้ค่ะ สำหรับอีพ่ออีแม่หรือว่า ปู่ย่าตายายแคปบ่เป็นกระจดไว้เด้อค่ะ สำหรับที่อยู่ของน้องเพิ่นนะคะพี่น้อง FC ค่ะ ค่ะสำหรับ FC ท่านใดเข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์ค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อทางช่องจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะค่ะเนาะค่ะ สำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาใหม่มาเห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องแหม่มพาโชคค่ะ ค่ะจังใดกะมาไปเบิ่งพิธีกรรมครูบาอาจารย์ของน้องหนูดีเพิ่นมาทำพิธีปรุงยารักษาคนค่ะ จังใดกะ มาไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง FC ค่ะ
บ่เห็นเห็นมันน้อยลงเด้อ
โอกาสโมโยโอกาสโมโมโอกาสโอกาสโมโมโอกาสโอกาส เอาที่เขียนไว้ที่เขียนไว้ ล่มสะกอนก็ได้สีเทพกายสิทธิ์เขียนลงไป
อ๋อสีเทพกายสิทธิ์นะคะสาธุ
มีผู้ใดแน่นอนหนึ่ง กัจจะสองหัตถะ
เดี๋ยวนะค่ะปู่ กัจจะคนที่สองค่ะ
ซื่อหัตถะ
หัตถะโอเคค่ะปู่ จ้า
ผู้ที่สามกินจะ
กินจะ
ผู้ที่สี่สันทะ
คนที่สี่สันทะ
เป็นโอสถสั้นเอกเขียนลงไปเขียนลงไปโอสถ
สาธุ
เป็น
สั้นเอก
โอสถสันเอก
จ้าปู่ เป็นโอสถสันเอก
สันเอกสัน
อะไรนะชั้นเอกเนาะ
ค่ะ
เป็นโอสถ
สั้นเทพเทวิน ตามนี้นะ
สันเทพเทวิน
ชั้นเทพ
โอสถ
เทวินจ้าปู่
เส้น
โอกาสโมโยโอกาสโมโมโอกาสโอกาสโอกาสโอกาโอเดโอกาส
สันเทพเทวิน
เป็นยาอยู่ดอก
อืม
คือปูว่านั่นแล้ว
สีเทพกายสิทธิ์สัจจะสัจจะ
ยานะมีซ้ำอันนี้แล้วนี่
กินจะ
จะเข้าใจเด้ว่าอู้ผู้ขาผ้าอยู่นี่ยาเบิดบ่แม่นเด้
จักเพิ่นตั้งชื่อได้จั่งใดเนาะ
มีซ้ำ
สี่มีสี่มีสี่เทพ
เอาเข้าได้เลยค่ะทีนี้เสร็จแล้ว
มีสี่เทพแม่นบ่ล่ะ
สี่เทพ
ยาเพิ่นสี่เทพ
โอกาสโมโจโอกาสโอกาสโมโมโอกาสโอกาสโมโมโอกาสโอกาสโมโมโอกาสโอกาสโอโมโมโอกาส
ว่าเป็นยาเบิด
โอกาสโมโจโอกาสโมโมโอโจโอกาสโมโมโอกาสมาเอายามาเฮ็ดมันสิเลยเวลาซะก่อน เก็บไว้ดีๆขึ้น14ค่ำเดือน6สินี้แล้วผู้สิเฮ็ดยาที่เป็นยาในนี่ยังบ่มีเป็นยาเด้ ยานะมีซ้ำนี่กับซ้ำนี่นี่แล้ว สิปรุงให้อีกเทื่อนึงก็ขึ้น14ค่ำเดือน6ใส่จังใดก็ได้ขอแต่ฮอด14ค่ำซ้ำนี่
อ่า
มีซ้ำนี่ฮอด14ค่ำ
อ๋อ
มื้อ14ค่ำเดือน6เฮ็ดยามื้อ15ค่ำอาบแสงจันทร์สิใส่ได้ก็คือแรม1ค่ำเดือน6
ไอ้
อีกเทื่อนึง บ่แม่นสิใส่ได้เสียซุมื้อ มื้อวันพระใหญ่ให้หยุดบ่ให้ฝนยาเด็ดขาด
อ๋อมือค่ำมือค่ำใหญ่บ่ให้หยุด
เสาเลย
อืมพระใหญ่หยุดเนาะปู่เนาะ
หยุดพระใหญ่
อ่าหยุดแล้วก็เฮ็ดยาไว้คันไผมาก็
อู้เฮ็ดจังใดเนาะปูแขกทางไก่ไทยมาคือมาตะไก่แท้ก็ฝนไว้แต่14ค่ำพี่แล้วยามมื้อแลงมื้อ 15ค่ำบ่ให้ฝน
อืมค่ะ
เอาไว้
เศร้าเลย
ค่ะจ้ะปู่
เข้าใจอยู่ดอกเนาะ มา มื้อ14ค่ำเดือน6พุ่นเด้ ไปปรุงอยู่เวียงวังปูพุ่นเด้ปูบ่ได้มาหาอีกเด้
14ค่ำเหมือน
จำไว้14ค่ำเดือน6ละไปก่อนเที่ยงเด้คันเที่ยงแล้วบ่ได้ปรุงเฮ็ดให้เด้ ต้องทาไปอีกข้างขึ้นข้างหน้าจังสิปรุงให้อีกเทื่อนึง
สิปรุงยา
อย่าเฮ็ดตามใจเจ้าของบ่ได้เด้
ไปเป็นยาน้อยยา
โอกาสโมโจโอกาสโมโมโอกาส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 โอโมโมโอกาสโอโมโอกาสโอโอกาสโมโมโอกาสโอกาสโมโมโอกาส
ปู่สิปรุงยาอีกรอบหนึ่ง กินกาแฟไหม
โอกาสโมโจโอกาสโมโจโอกาสโมโมโอกาสโอกาสโมโมโอกาสโมโมโอกาสโอกาสโมโมโอกาสโอโอกาสโอโมโมโอกาส โอกาสโมโจโอกาสโมโมโอกาสโมโมโอกาสโอโมโมโอกาสโอโมโมโอกาสโมโมโอกาสโมโมโอกาส โอกาสโมโยโอกาสโมโมโอกาสนิโมโมโอกาสโยโยโมโมโอกาสนิโมโมโอเยโอกาสนิโมโมโอกาสนิโมโมโอกาส
นี่ซื้อม่อนมน
โอกาสโมโยโมโมโอกาสนิโมโมโอเยโอกาสนิโมโมโอกาสนิโมโมโอเยโอเยโอกาสโอเยโอกาสโอเยโมโมโอกาสนิโมโมโอเยโอกาสนิโมโมโอกาส โอกาสโมโยโอกาสนิโมโมโอกาโอเยโอกาส
กินจาก แต่ว่า เป็นยาพิเศษ เราเขียนให้มันดี
ซ้ำนี่ก็เป็นยาแล้ว
จ้าปู่
ฝนน่ะฝนด้วยจิตฝนด้วยญาณบ่แม่นฝนด้วยความอยากมันสิบ่เห็นผล
มันแหน่คักแน่ปู่
โอ้ยใสปิ้งและดวงแก้วมื้อนี้บ่ต้องห่วงแล้ว ดีกว่าเก่าพุ่น
สาธุ
ปู่จ๋า คันฝนอันเก่าแล้ว คันบ่ทันก็ฝนตัวนี้ต่อเลยแม่นบ่จ้าปู่
ก็ฝนแล้วแหละก็เป็นยาเฮ็ดให้ใช้ไปแล้ว
จ้าปู่
เฮ็ดให้ใช้ไปแล้วก็ใช้แล้วแหละมันสิเป็นหยัง
จ้า
ให้ฝนด้วยจิตอย่าฝนด้วยความอยาก
จ้าปู่
เป็นยา บ่ต้องห่วง
จ้า
จำไว้ให้ดีใส่จังไดก็ได้ให้ฮอด14ค่ำเบิดก่อนเฮ็ดให้บ่ได้ต้องท่า14ค่ำอย่างเดียว
จ้า
เฮ็ด14ค่ำใส่ได้1แรม1ค่ำเดือน6 15ค่ำบ่ให้ใส่ยังได้อาบแสงจันทร์อยู่คือเก่า ฮอดเวลาอาบแสงจันทร์15ค่ำเดือน6ได้อาบแสงจันทร์แล้วเบิ่งว่าทางในสิเป็นยาขึ้นมาบ่เนาะเป็นยาก็เฮ็ดยาได้ต่อไปอีก
จ้า
เบิ่งว่าบ่งขึ้นมาเป็นยาจ่อยบ่เนาะบ่เป็นยาบ่เนาะเอาอยู่บ่ยาทา
บ่จ้า
เอาแต่ยากินก็เฮ็ดแต่ยากินเอายาทาก็เฮ็ดยาทาให้พร้อมเลยมันสิไปยากหยัง14ค่ำเดือน6สิเฮ็ดยาทาให้พร้อม
จ้าปู่
อืม อืมคันปู่เฮ็ดให้ก็เอาโลดละ
โอกาสโมโยโอกาสโมโมโอกาสโอกาสโมโมโอกาสโอโยโอกาส
ผู้ข้าจะไปกินซะว่าไงโควิด ผู้ข้าฉีดยา3เข็มมาบ่ออกเลยแหม
โอกาสโมโยโอกาสโมโมโอกาสโอกาสโมโมโอกาสเอาเป็นยาแล้วเป็นยาแล้ว ส่วนนี้ลูกศิษย์ลูกหาผู้สิเอาเมื่อเวียงวัง
เอาใส่นำกันได้
ก็เอาใส่เราแล้วเป็นยาแล้วก็ฝนแล้วคือปูว่านั่นแหละฝนด้วยจิตอย่าฝนด้วยความอยากคันฝนด้วยความอยากมันสิบ่เห็นฝนมัน
น้ำฝนฝนวิธีเก่าคือจั่งลูกเคยเฮ็ดคุมื้อแม่นบ่จ้ะปู่
โอ้ฝนมาปานนี้ก็สิให้สอนอยู่ซั่น
ว่าแล้วจ้ะหนูย้านเฮ็ดบ่ถูกย้านบ่คือเก่า
โอกาสมะเทโอกาสนิโมกาเนโมโมโอกาสโอกาสมะเจเนโมโมโอกาสเจโอกาสนิโมโมโอกาสโมโมโอกาสกะเฮ็ดคือเก่านั่นแล้วกะเฮ็ดคือเก่านั่นแล้ว เอาเติมเข้าไปหลายก็เก่า
อืม
เอาเติมเข้าไปหลายก็เก่ามีสำคัญแล้ว
ออกมาผู้ชายเบิดทุกองค์แม่นบ่จ้ะปู่
อ้าวกับผู้ชายแล้วเนาะ
จ้า
นั่นแล้วสิได้เฮ็ด14คำหมายไว้โลดขึ้น 14คำนี้แล้วสิได้เป็นยาก่อน
อืม
บ่ต้องได้ค้นหาหมายไว้โลดสิเอาผู้นี้แล้ว
14 14 คำ 14 คำปู่ย้ำ
เอาจังสั่นเนาะแขกคนเพิ่นมาถ่าหลายแล้วเอา
ค่ะ ย้ำเด้อพี่น้องเด้อปู่ย้ำ14ค่ำ14 ค่ำเด้อพี่น้องค่ะ 14 ค่ำเด้อพี่น้องเด้
โอกาสโมโจโอกาสโมโมโอกาสโอกาสโมโมโอเจโอกาสเนโมโมโอกาสเจโอเจโอกาสเนโมโมโอกาสเนโมโมเจโอกาส
อ สาธุ
โอกาสโมเจโอกาสโอกาสโอกาสโมโมโอกาสเนโมโมโอกาส
ค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ปูย่ำ14คำเด้อ14คำเด้อว่าซั่นค่ะพี่น้อง FC ค่ะ บ่แน่อาจจะเป็นแนวทางตัวเลขของหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่16พค65เนาะท่านใดชื่นชอบก็จัดคัดกระพานค่ะพี่น้องค่ะค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดี